สวัสดีครับผมเจอกันอีกครั้งครับผมอำนาจโซล่าเซลล์ครับผมสวัสดี เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับผมที่ติดตามนะครับผมทีมงานอำนาจโซล่าเซลล์นะครับผมวันนี้ก็วันที่ ยี่สิบสาม นะครับผมพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสิบสี่ นะครับผมวันนี้นะครับผมผมทีมงานอำนาจโซล่าเซลล์นะครับผมเจาะบาดาลนะครับผมวันนี้มาอยู่ที่อำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์นะครับผมโรงเรียนสังขะวิทยาคารนะครับผมวันนี้นะครับผมเดินทางมาขุดเจาะน้ำบาดาลนะครับผมให้แก่ทางโรงเรียนนะครับผมเจาะฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับผม ตอนนี้นะครับผมก็กำลังเวลากำลังจะหาน้ำอยู่อยู่ตรงนู้นนะครับผมวันนี้นะครับผมมาเดินทางมาบริจาคนะครับผมเจาะน้ำบาดาลฟรีให้กับทางโรงเรียนนะครับผมสังขะวิทยาคารนะครับผม วันนี้เดี๋ยวเราจะพาไปชมกันว่าวันนี้นะครับผมผมจะเจาะน้ำออกหรือเปล่านะครับผมเพราะว่านะครับผม ทางโรงเรียนขาดแคลนเรื่องน้ำนะครับผมไม่มีน้ำบาดาลไว้ใช้นะครับผมเคยเจาะมาแล้วหลายรอบนะครับผมไม่ได้น้ำนะครับผมเดี๋ยววันนี้ไปดูกันนะครับผมว่า ทีมงานผมจะทำสำเร็จหรือเปล่านะครับผมวันนี้อ่าอันนี้ก็เป็นรถของนะครับผมของอำนาจโซล่าเซลล์อีกหนึ่งคันนะครับผมรถตีนตะขาบนะครับผมวันนี้เอาอีส้มสมหวังมานะครับผมผมจะมีรถตีนตะขาบด้วยกันทั้งหมดในสองคันนะครับผมรถหกล้อสองคันนะครับรถเจาะทั้งหมดผมมีสี่คันนะครับ ใครที่อยากใช้บริการทางด้านอีสานภาคเหนือภาคกลางภาคใต้ไปหมดนะครับผม วันนี้นะครับผมเดี๋ยวจะพาไปดูการวัดหาน้ำของทีมงานอำนาจโซล่าเซลล์หน่อยว่าหาน้ำกันแบบไหนนะครับผม อันนี้ทีมงานกำลังจะหาน้ำอยู่นะครับผมวันนี้ก็เป็นวิธีการหาน้ำนะครับผมของทางผมอำนาจอำนาจโซล่าเซลล์นะครับผมก็จะมีนะครับผมเครื่องตรวจจับวัดน้ำนะครับผม จับยิงลงไปพื้นดินได้สามร้อยเมตรนะหน้าตากล่องจะเป็นแบบนี้นะครับผม เดี๋ยวพอเราจับวัดระดับหานะครับผมหาแหล่งน้ำนะครับผม มันก็จะไปแสดงผลอยู่ที่หน้าจอโทรศัพท์อีกครั้งหนึ่งนะครับผมเราจะรู้ผลว่านะครับผมใต้ลงไปพื้นดินความลึกสามร้อยเมตรนะผมใต้พื้นดินจะมีอะไรบ้างมีดินมีหินมีทรายมีกรวดหรือมีน้ำอยู่ตรงไหนนะครับผม วันนี้ก็เดินทางมาทำบุญนะครับผมสำหรับ เอฟ ซี ผมลูกค้าผมที่อุดหนุนนะครับผมการเจาะบาดาลหรือการติดตั้งแผงโซล่าเซลล์นะครับผมหรือกดติดตามช่องอำนาจโซล่าเซลล์นะครับผมการทำบุญครั้งนี้นะครับผมขอให้ส่งไปถึงพวกท่านทุกคนนะครับผมได้ร่วมไปทำบุญกับไปกับผมนะครับผมไม่ว่าจะเป็นคนที่อุดหนุนปั๊มน้ำโซล่าเซลล์เจาะบาดาลนะครับผม เงินกำไรของท่านในส่วนหนึ่งนะครับผมผมก็บริจาคนะครับผมให้กับทางโรงเรียนหรือทาง ที่ขาดแคลนไม่มีน้ำบาดาลไว้ใช้นะผมจะบริจาคอยู่เรื่อยไปนะครับผม อ่านะครับผมหลังจากที่เราวัดนะครับผมวัดดูความลึกระดับน้ำแล้วนะครับผม มันก็จะมาแสดงผลอยู่ที่หน้าจอโทรศัพท์เราแบบนี้อ่ะหน้าตาจะเป็นแบบนี้นะครับมันจะบอกชั้นดินนะครับผมว่านะครับผมชั้นดินลงไปกี่เมตรกี่เมตรเป็นดินหรือเป็นน้ำอยู่ตรงไหนอะไรยังไงนะครับผม อย่างอันนี้ก็เป็นคร่าวๆนะครับผมถามว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือเปล่าในการในเครื่องวัดนะครับก็ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับผมแต่ก็ดีกว่าเครื่องวัดอย่างอื่นดีกว่าเอาเหล็ก เดินวัดนะครับผม มันก็ยังมีหลักวิชาการเยอะกว่านะยังได้ข้ออ้างอิงเยอะกว่าเหล็กนะครับผม อ่ะให้ดูอีกรอบนะหลายๆคนคงยังไม่เห็นนะผมว่าอำนาจอำนาจโซล่าเซลล์หาน้ำแบบไหนแบบนี้นะครับผมแบบนี้ สำหรับวันนี้ก็นะครับผมขอให้ผ่านไปด้วยดีนะครับกับการทำบุญครั้งนี้ขอให้น้ำออกนะครับผมขอให้เจ้าแม่ธรณีเห็นใจนะครับผมให้เจ้าที่เห็นใจนะครับผมเอาน้ำให้เด็กเด็กเรียนใช้นะเด็กนักเรียน สองพัน สามพัน คนนะครับผม ไม่มีน้ำบาดาลไปใช้หน้าแล้งนะทำการเกษตรโรงเรียนไม่มีทำนะครับผมวันนี้ผมก็นะครับผม ขอเป็นส่วนหนึ่งนะครับผมในการทำบุญครั้งนี้ขอให้ได้น้ำนะครับผมสวัสดีครับผม